ในป่าแห่งหนึ่งมีหนูจิ๊บตัวเล็กที่มีความฝัน อยากค้นหาต้นไม้แห่งความหวัง ตำนานเล่าว่าต้นไม้นี้มีพลังฟื้นฟูจิตใจและเติมเต็มความกล้าหาญให้กับผู้ที่ค้นพบ ก่อนที่จิ๊บจะออกเดินทางนกฮูกแก่ชื่อคุณปัญญาได้กล่าวไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากชัยชนะเพียงอย่างเดียวแต่คือการไม่ยอมแพ้ในทุกวินาที คำพูดนี้จารึกไว้ในใจจิ๊บอย่างลึกซึ้ง จิ๊บก้าวออกไปยังโลกกว้างที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอนแม้จะรู้สึกกลัวแต่ความมุ่งมั่นในความฝันดันผลักดันให้เดินหน้าต่อ บนทางเดินจิ๊บได้พบกับเต่าน้อย ชื่อช้า ผู้ซึ่งมีจังหวะการก้าวที่ช้าแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจและอดทน ทั้งสองตัดสินใจร่วมกันผจญภัยในเส้นทางที่เต็มไปด้วยปัญหา ขณะเดินทางพวกเขาเผชิญกับพายุฝนที่หนักหน่วง เสียงฟ้าร้องและสายลมพัดแรงทำให้ทั้งคู่แทบจะยอมแพ้ แต่จิ๊บระลึกถึงคำพูดของนกฮูกและก้าวเดินต่อไป เมื่อพวกเขาถึงห้วยน้ำเล็กๆที่ไหลเอื่อยๆจิ๊บและช้าได้เรียนรู้ว่าบางครั้งการไหลอย่างช้าๆก็สามารถผ่านอุปสรรคได้อย่างปลอดภัย และความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องเร็วเสมอไป ความเหนื่อยล้าเริ่มกดดัน ทั้งจิตใจและร่างกายรู้สึกอ่อนแอ แต่ในใจของจิ๊บคำคมแห่งความไม่ยอมแพ้ยังคงดังก้อง วินาทีที่เข้มแข็งที่สุดไม่ใช่วินาทีแห่งชัยชนะ แต่เป็นวินาทีที่ไม่ยอมแพ้ ในวันที่ฝนตกหนัก จิ๊บและช้าได้รับความช่วยเหลือจากกระรอกฉลาดชื่อปริญญา ทำให้พวกเขาได้รู้ว่ามิตรภาพคือพลังสำคัญในการเดินทาง เมื่อเดินทางต่อไปมีทางแยกต่างกัน ทางหนึ่งเป็นทางลัดแต่เต็มไปด้วยอันตราย อีกทางอ้อมแต่ปลอดภัยจิ๊บเลือกเส้นทางลัด แม้ยากแต่จะทำให้เขาได้เรียนรู้และเติบโต กลางทางที่เหน็ดเหนื่อย จิ๊บได้จดบันทึกคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ วินาทีที่เข้มแข็งที่สุดไม่ใช่วินาทีแห่งชัยชนะ แต่เป็นวินาทีที่ไม่ยอมแพ้ เพื่อเป็นกำลังใจในวันที่รู้สึกหมดแรง ขณะเดินทางทั้งสามเผชิญกับสะพานไม้เก่าๆที่เริ่มพังทลาย ทุกก้าวต้องใช้ความระมัดระวังและความกล้าหาญในการผ่านพ้น แต่จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้พวกเขายืนหยัดได้ เมื่อแสงแรกของเช้าเริ่มส่องผ่านหน้าผา พวกเขาเห็นภาพต้นไม้แห่งความหวังที่ไกลออกไป จุดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้พวกเขาก้าวต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เอาชนะอุปสรรคได้ทุกอย่าง แต่พวกเขาได้ค้นพบว่าชัยชนะที่แท้จริง คือความเข้มแข็งที่เกิดจากการเดินหน้าต่อ แม้ในเวลาที่ทุกอย่างดูยากเย็นวินาทีที่เข้มแข็งที่สุดไม่ใช่วินาทีแห่งชัยชนะ แต่เป็นวินาทีที่ไม่ยอมแพ้ นิทานเรื่องนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่าการไม่ยอมแพ้ในทุกย่างก้าวคือความกล้าหาญที่แท้จริง